สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะมาทำไข่เจียวฟูกรอบนะครับ ก็จะมี ไข่ไก่3ฟองนะครับ แล้วก็หมูบด แล้วก็จะมีมะนาว1ซี่ครับ ก็จะมีซีอิ๊วขาว2ช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืชครับ ที่เราจะเจียวนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตีไข่เลยครับ ตีไปเลยครับ3ฟองเราจะใช้ไข่ไก่3ฟองครับ ตีจนให้ไข่แตกนะครับ ไข่แดงแตกแล้วก็ใส่หมูบดลงไปครับ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยครับ ตีครับ ตีครับให้หมูบดให้หมูแตกออกจากกันนะครับ แล้วใส่มะนาวครับบีบมะนาวลงไปไม่ต้องหมดนะครับบีบนิดเดียวครับ พอครับ ตีนะครับ ตีอีกทีหนึ่งให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วครับเราไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเทน้ำมันลงไปเลยครับ เทประมาณนี้ครับ เรายังไม่ต้องจุดแก๊สนะครับ เราเทไข่ลงไปเลยครับ แล้วค่อยจุดแก๊สครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เคล็ดลับจะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับไฟ เดี๋ยวดูนะครับดูวิธีการทำนะครับ ว่าไข่จะฟูนุ่มขนาดไหนครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรง เห็นไหมครับน้ำมันจะเริ่มฟูแล้วครับ เริ่มเป็นฟองแล้วน้ำมันครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ด้านข้างๆนะครับ น้ำมันเริ่มแตกแล้วครับ เนี่ยเป็นฟองขึ้นมาแล้วครับ เรายังไม่ต้องทำอะไรครับ เริ่มแล้วใช่ไหมครับเราก็ ค่อยแซะครับ แซะเลยครับ แซะด้านข้างครับ ค่อยๆแซะไปครับไม่ต้องรีบเลยครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับไข่จะฟูนุ่มกรอบ เพราะสูตรนี้ได้มาจากหนุ่มกุ้งนะครับ หนุ่มกุ้งทำไว้ ก็เลยขอสูตรหนุ่มกุ้งมาก็เลยหัดทำครับ เราเพลินก็เพิ่งทำครั้งแรกครับ เคล็ดลับจะอยู่ตรงน้ำมันนะครับผม น้ำมันนี้เราไม่ต้อง ไม่อมน้ำมันด้วยครับน้ำมันไม่เหลือเยอะด้วย ไม่ต้องรีบเลยครับค่อยๆทำไป เราจะได้กินไข่แบบกรอบ นุ่ม แล้วก็หอม อร่อยด้วยครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับ ดูครับใช้ไฟอ่อนครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงครับ เพราะเราไม่รีบ และอีกอย่างหนึ่งไข่ยังไม่ติดกระทะด้วยครับ ดูครับท่านผู้ชมครับไข่เริ่มฟูแล้วครับ แล้วก็เริ่มแซะนะครับ ค่อยๆแซะนะครับ แซะด้านข้างเข้าหาเลยครับมันเห็นไหมครับท่านผู้ชม ดูสิครับ น้ำมันยังเหลือเยอะอยู่เลยครับ ปกติใช้ไข่แค่2ฟองก็ได้ครับ อันนี้พ่อเพลินใช้3ฟอง มันเลยฟู ดูสิครับ ค่อยๆแซะครับแซะด้านข้างเข้าเลยครับ ดูสิครับท่านผู้ชม มันมีอีกวิธีนะครับผมใช้หม้อก็ได้ครับ ใช้หม้อ ทอดไข่เนี่ยครับ มันจะฟูกว่านี้ครับ ตอนนี้พ่อเพลินใช้กระทะ เนี่ยครับ ดูครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะกรอบละ เดี๋ยวกรอบอีกนิดนึงครับ แล้วค่อยกลับด้าน นะครับพ่อเพลินจะกลับแล้วนะครับ ครับ ดูสิครับท่านผู้ชม โหเหลืองน่าทานจังเลยครับ ดูสิครับ ฟูนุ่มเลยครับ ดูครับฟูเลยครับ น้ำมันนี่ก็เหลือใช้เยอะเลยครับ เราไม่ต้องทิ้ง ไว้ทอดอย่างอื่นได้ต่อเลยครับ ดูสิครับ ในเวลาทอดไข่เจียวเนี่ยครับฟูนุ่มเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ เราไม่ต้องรีบ ทอดไม่ต้องใช้ไฟแรงด้วยครับ ใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับค่อยๆเคี่ยวไปครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับ อีกสักนิดนะครับ แต่สุกแล้วครับรอให้มันกรอบอีกนิดนะครับ น่าจะได้ที่แล้วครับ พอได้ที่แล้วแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ปิดแก๊สเลยครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะตักใส่จานแล้วนะครับ รอพ่อเพลินตักใส่จานก่อนนะครับตักใส่จานแล้วนะครับพ่อเพลินตักใส่จานก่อนนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม น้ำมันเหลือเยอะอยู่นะครับ ดูครับน้ำมัน เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่น้ำมันนี่แหละครับ ไม่ใช่อยู่ที่เครื่องปรุงนะครับ เพราะน้ำมันนี่ยังเหลือเยอะอยู่ไม่อมน้ำมันด้วยครับไข่เจียวของเราดูสิครับ กรอบ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ไข่เจียว ฟู นุ่ม น้ำมันก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยครับ เอาละ น้ำมันครับเราไปใช้อย่างอื่นได้เลยครับ ไปทอดหรือว่าไปผัด สามารถเก็บไว้ได้อยู่ครับ เหลือเท่าเดิมเลยครับน้ำมัน เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับว่าไข่เจียวของพ่อเพลินจะอร่อยขนาดไหนครับ เรามาชิมกันเลยครับท่านผู้ชม ดูสิครับน้ำมันก็ไม่มีครับไม่อมน้ำมันด้วยครับ กินกับซอสพริกนี่เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม พ่อเพลินจะกินกับซอสพริกนี่แหละครับ ชิมนะครับ อร่อยครับ ไม่อมน้ำมันด้วยครับ แล้วรสชาตินี่ไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยครับ ไม่มีกลิ่นน้ำมันติดเลยครับ กับซอสพริกเนี่ยเข้ากันดีเลยครับอร่อยครับ ข้าวสวยร้อนๆ ครับ ดูสิครับ น้ำมันไม่มีติดเลยครับ ไม่เยิ้มไม่อะไรเลยน้ำมัน เสร็จแล้วครับ อร่อยครับกรอบนอกนุ่มในครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ